เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2021 มีรายงานข่าวว่ากระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมซึ่งเป็นสายธารหลักในมหาสมุทรแอตแลนติกได้อ่อนกำลังลงถึงระดับต่ำสุดในรอบกว่า 1,000 ปีและอาจหยุดไหลเวียนภายในช่วงสิ้นศตวรรษนี้ล่าสุดมีการวิจัยถึงผลกระทบจากปรากฏการณ์ดังกล่าวซึ่งทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียระบุในผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ลงในวารสาร Nature Climate Change ว่าภูมิอากาศทั่วโลกรวมทั้งพื้นที่นอกเขตอิทธิพลกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมในยุโรปและอเมริกาเหนือจะพลอยได้รับผลสะเทือนไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ความเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำที่ไหลช้าลงเรื่อยๆจะให้กำเนิดภูมิอากาศโลกแบบใหม่ที่มีสภาพคล้ายปรากฏการณ์ลานีญามากขึ้นโดยภาวะฝนตกชุกและอากาศเย็นผิดปกติจะครอบคลุมไปถึงเขตร้อนและพื้นที่ใต้เส้นศูนย์สูตรไกลถึงออสเตรเลียและทวีปแอนตาร์กติกาเลยทีเดียวทำให้พื้นที่เหล่านี้ต้องเผชิญพายุฝนและอุทกภัยรุนแรงขึ้นในขณะที่ทางตะวันตกของอเมริกาเหนือและยุโรปกลับต้องเผชิญภัยแล้งและไฟป่าหนักกว่าเดิม มีการใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ของระบบภูมิอากาศโลกในปัจจุบันมาทำนายสภาพการที่จะเกิดขึ้น